คุณเคยไหม รู้สึกเหมือนตัวเองนิ่งเกินไป ในสถานการณ์ที่คนอื่นร้องไห้ คุณกลับเงียบ ในเวลาที่ควรโกรธ คุณกลับยิ้มจางๆ ในเวลาที่เจ็บปวดที่สุด คุณพูดว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจมันพังไปหมด หลายคนเข้าใจผิดว่าความนิ่งคือความเข้มแข็ง แต่ในทางจิตวิทยา ความนิ่งบางครั้งอาจเป็นกลไกการป้องกัน คือร่างกายและสมองของคุณพยายามช่วยให้คุณอยู่รอด ด้วยการปิดสวิตช์ทางอารมณ์ เพื่อให้คุณไม่รู้สึกเจ็บอีก สำหรับใครที่เก็บอารมณ์มานาน อาจจะรู้ดีว่ามันไม่ได้หมายถึงคุณไม่มีความรู้สึก แต่มันหมายถึงคุณรู้สึกมากจนไม่รู้จะเริ่มปล่อยยังไง คุณอาจเคยร้องไห้จนไม่มีน้ำตา อาจเคยถูกบอกว่า อย่าคิดมาก เข้มแข็งหน่อย จนสุดท้ายคุณเริ่มเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน จนชินกับการไม่พูด ไม่บ่น ไม่ร้อง และบอกกับตัวเองว่ามันผ่านไปแล้ว ทั้งที่มันไม่เคยผ่านเลย ในทางจิตวิทยา สมองของคนที่กดเก็บอารมณ์ จะมีวิธีป้องกันตัวเอง มันจะตัดการเชื่อมต่อจากอารมณ์บางส่วนที่รุนแรงเกินไป เพื่อให้คุณยังดำเนินชีวิตต่อไปได้ บางครั้งคุณอาจจะจำเรื่องบางเรื่องไม่ได้ เดินเข้าไปในห้องแล้วลืมว่ามาทำอะไร หรือนึกถึงวัยเด็กแล้วมันเหมือนเป็นภาพเบลอๆ ราวกับว่ามันเป็นชีวิตของใครอีกคน นั่นไม่ใช่เพราะคุณขี้ลืม แต่เพราะสมองของคุณลืมให้ เพื่อไม่ให้คุณต้องรู้สึกเจ็บอีก นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า การแยกตัวทางอารมณ์ของสมอง หรือพูดให้ง่ายก็คือ สมองเลือกปิดไฟบางดวง เพื่อให้บ้านหลังนี้ยังอยู่ได้ แต่เมื่อไฟดวงนั้นดับนานเกินไป คุณจะเริ่มเดินอยู่ในบ้านที่มืด มองเห็นชีวิต แต่ไม่รู้สึกถึงมันจริงๆ หลายคนเข้าใจว่าการกดอารมณ์คือการควบคุมตัวเอง แต่ความจริงแล้วมันต่างกันมาก การควบคุมคือคุณรู้ว่ารู้สึกอะไร และเลือกจะจัดการอย่างมีสติ แต่การกดไว้คือคุณไม่อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเลย มันเหมือนการฝังระเบิดไว้ในใต้ดินของจิตใจ เงียบ แต่ไม่หายไปไหน และเมื่อเวลาผ่านไป มันจะเริ่มส่งผลต่อระบบประสาทของคุณ คุณอาจจะเหนื่อยง่าย ไม่มีสมาธิ หรือรู้สึกเหมือนสมองตื้อๆ ทั้งที่นอนไป แปด ชั่วโมงเต็ม คุณอาจเผลอหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆ โดยไม่รู้สาเหตุ หรืออยู่ดีๆ ก็รู้สึกเศร้าโดยไม่มีเหตุผลเลย เพราะระบบประสาทของคุณติดอยู่ในโหมดเอาตัวรอดมานานเกินไป คุณอาจไม่รู้ตัว แต่ร่างกายของคุณยังอยู่ในสภาวะเตรียมหนี เตรียมสู้ แม้ตอนนี้จะไม่มีใครทำร้ายคุณแล้ว สิ่งที่น่ากลัวคือ เมื่อเราเก็บอารมณ์ไว้นานพอ เราจะเริ่มลืมวิธีรู้สึก คุณอาจเคยหัวเราะเสียงดังเมื่อก่อน แต่ตอนนี้หัวเราะก็เหมือนเสียงลม คุณอาจเคยร้องไห้อย่างโล่งใจ แต่ตอนนี้น้ำตาก็เหมือนฝนตกใส่กำแพง ไม่มีแรงสะเทือน ไม่มีแรงกระทบ คุณอาจคิดว่า ฉันคงโตขึ้น แต่จริงๆแล้ว คุณอาจแค่ชา และเมื่อความชาเกิดขึ้นนานพอ คุณจะเริ่มไม่แน่ใจว่า ตอนนี้ฉันยังเป็นฉันอยู่ไหม สมองของคุณอาจไม่ได้พัง มันแค่ปรับโครงสร้างใหม่ เพื่อช่วยคุณ
ในสมองของคนที่กดอารมณ์ไว้บ่อยๆ ระบบลิมบิก โดยเฉพาะอะมิกดาลาและฮิปโปแคมปัส จะเริ่มเข้ารหัสอารมณ์ว่าเป็นภัยคุกคาม นั่นหมายความว่า ทุกครั้งที่คุณเริ่มจะรู้สึก สมองจะตีความว่ามันอันตราย แล้วรีบปิดสวิตช์นั้นทันที เพราะสำหรับสมองของคุณแล้ว ไม่รู้สึกปลอดภัยกว่า แต่นั่นก็ทำให้คุณใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในโหมดประหยัดพลังงานตลอดเวลา คุณยังยิ้ม ยังพูดคุย ยังทำงานได้ แต่ข้างในไม่มีความรู้สึกใดที่แรงพอจะทำให้หัวใจเต้นแรงอีก คนที่เก็บกดอารมณ์ไว้นาน มักมีรูปแบบชีวิตบางอย่างที่คล้ายกัน พวกเขามักจะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ มักจะรับฟังคนอื่นเสมอ แต่ไม่เคยได้พูดความรู้สึกของตัวเอง มักจะพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้ดี แม้ตัวเองจะเจ็บ มักจะยิ้มในวันที่เหนื่อยที่สุด และมักจะพูดคำว่า ไม่เป็นไร บ่อยกว่าคำว่า ฉันเสียใจ เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว การพูดออกมามันเหนื่อย และไม่มีใครเข้าใจอยู่ดี แต่ในความจริงแล้ว ไม่มีใครสามารถเก็บทุกอย่างไว้ได้ตลอดไป คุณอาจไม่รู้ตัวว่า ทุกครั้งที่คุณกลืนความรู้สึกลงไป ร่างกายของคุณกำลังเก็บมันไว้ที่ไหนสักแห่ง ในหน้าอก ในท้อง ในหัวไหล่ หรือในลมหายใจที่สั้นลงโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกที่ไม่เคยได้พูด จะกลายเป็นความตึงเครียดเรื้อรัง และบางครั้งก็กลายเป็นความปวดเมื่อยที่ไม่มีเหตุผลทางกายภาพเลย เพราะอารมณ์ไม่ได้หายไป มันเพียงแต่เปลี่ยนรูปเท่านั้น แต่ข่าวดีคือ สมองของคุณสามารถเรียนรู้ที่จะรู้สึกอีกครั้งได้เสมอ การเยียวยาไม่ได้เริ่มจากการย้อนกลับไปในอดีต แต่เริ่มจากการยอมรับว่า ฉันยังมีความรู้สึก คุณไม่จำเป็นต้องเปิดแผลทุกบาดแผลในทันที เพียงแค่เริ่มจากการสังเกตตัวเองในแต่ละวัน วันนี้คุณเหนื่อยไหม วันนี้คุณมีอะไรที่อยากร้องไห้ แต่ยังไม่ร้องหรือเปล่า วันนี้คุณหัวเราะจากหัวใจจริงๆ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คำถามเหล่านี้ดูเล็กน้อย แต่มันคือการปลดล็อกประตูที่ถูกปิดมานาน เมื่อคุณเริ่มรู้สึกปลอดภัยพอ สมองจะค่อยๆเปิดพื้นที่ให้ความทรงจำและอารมณ์กลับคืนมา มันอาจไม่กลับมาทั้งหมดในวันเดียว แต่มันจะกลับมาอย่างอ่อนโยน เหมือนแสงเช้าที่ค่อยๆลอดผ่านผ้าม่าน บางครั้งมันอาจกลับมาพร้อมน้ำตา แต่จงรู้ไว้ว่า นั่นคือน้ำตาที่ซื่อสัตย์ มันคือสัญญาณว่า หัวใจของคุณกำลังเริ่มทำงานอีกครั้ง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เก็บกดอารมณ์มานาน อย่าตำหนิตัวเองเลยนะ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เรียนรู้ที่จะอยู่รอด ในโลกที่เคยทำให้คุณเจ็บ และคุณทำได้ดีมากแล้ว แต่ตอนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องป้องกันตัวเองตลอดเวลาอีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้ คุณปลอดภัยแล้ว การกลับมารู้สึกอีกครั้งไม่ได้หมายถึงการร้องไห้ทุกวัน แต่มันคือการอนุญาตให้หัวใจของคุณมีสีอีกครั้ง คือการยอมให้ความเศร้า ความสุข ความกลัว และความหวัง อยู่ร่วมกันในพื้นที่เดียวกัน เพราะหัวใจที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่หัวใจที่ไม่แตก แต่คือหัวใจที่ยังเต้นอยู่ แม้ผ่านความเจ็บปวดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน คุณไม่จำเป็นต้องรีบ คุณไม่ต้องเร่งให้ตัวเองหายดี เพียงแค่ค่อยๆอยู่กับความรู้สึกของตัวเองอย่างอ่อนโยน วันนี้อาจจะยังชา แต่วันหนึ่งคุณจะเริ่มรู้สึกอีกครั้ง และในวันนั้น คุณจะได้รู้ว่า คุณไม่ได้สูญเสียความสามารถในการรัก หรือรู้สึก คุณแค่พักมันไว้ชั่วคราวเพื่อรอวันที่คุณพร้อมจะเปิดหัวใจอีกครั้ง เพราะสุดท้าย การเยียวยาไม่ได้เกิดขึ้นในความเงียบของการไม่รู้สึก แต่มันเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มอนุญาตให้หัวใจกลับมามีชีวิต ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน เพียงแค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ร้องไห้เมื่ออยากร้องไห้ หัวเราะเมื่ออยากหัวเราะ หยุดพักเมื่อเหนื่อย และบอกกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะรู้สึกอีกครั้ง หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ว่าคุณไม่โดดเดี่ยว ในโลกนี้มีคนมากมายที่เงียบเหมือนคุณ แต่เบื้องหลังความเงียบนั้นคือหัวใจที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่ากลัวการรู้สึก เพราะการรู้สึกคือสัญญาณว่า คุณยังอยู่ตรงนี้ และตราบใดที่คุณยังอยู่ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะเริ่มใหม่ อีกครั้งและอีกครั้ง จงให้โอกาสตัวเองได้ร้องไห้อย่างซื่อสัตย์ และยิ้มอย่างแท้จริง เพราะโลกนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณสมบูรณ์แบบ โลกนี้แค่ต้องการให้คุณเป็นคุณที่รู้สึกได้อีกครั้งเท่านั้น